กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง เอ เอ จี Animation and Game วันนี้ผมจะมาบอกว่าโค้ดของอะไรต้องเล่นในด่านไหนนะ โค้ดที่หนึ่งเจ็ดเจ็ด จะสู้กับลอร์ดเอ็ก ถ้าใครไม่รู้จักลอร์ดเอ็กก็มาดูเลย ผมต้องการผมน่าจะใช้บอทเล่นนะ ผมเล่นไม่เป็น เล่นไม่เก่งด้วยซ้ำอ่ะ ไฟครอปแอคอะไรไม่รู้ ผมไม่เปิดเพลงไว้นะ ฮะถึงนายจะเก่งสักแค่ไหน สุดท้ายเราก็กดได้ ไม่เสียเวลามาโค้ดต่อไป โค้ดนี้สิบสองนะ สองกับยี่สิบห้า เจอกับมาจินโซนิก โซนิกมาจิน แต่บางครั้งก็เรียกกันว่าคีปนะ สู้กับด่านเอเลส แกมาเป็นนักร้องตั้งแต่เมื่อไรกันเลยนะนี่นะนั่นควรจะเป็นผู้พิทักษ์จิตใจของโซนิกไม่ใช่หรือไงนะน่าควรจะเป็นอย่างนั้น เปิดเป็นนักร้องซิงเกิลตอนไหนวะเนี่ย เป็นแรปเปอร์ไม่ใช่ซิงเกิล ใครที่อยากจะฟังเพลงนะผมก็ขออภัยด้วยเพราะผมมาเปิดโค้ดไม่ได้มาให้ฟังเพลงนะ มาต่อไป หกหกศูนย์หก ถ้าแสนนี้จะไปจะเจอกับเทลดอร์ ในเพลง Sunshine โอเค โอเค นี่ เห็นไหม
Ready, set, go!
สำหรับใครที่อยากฟังเพลงไป เล่นเองเลยก็ได้นะ ส่วนคลิปหน้าจะทำเป็นเพลงนี้ เดี๋ยวจะทำคลิปเล่นเพลงมาให้ดูเลย ถ้าไม่ได้ก็ใช้บอทเล่นนี่แหละค่ะ ต่อไป ต่อไป แปดยี่สิบเอ็ด จะสู้กับฟีดเวย์ โซนิกฟีดเวย์ถ้าใครไม่รู้จักก็ไป หา comic อ่านนะที่ comic จะมีชื่อว่าฟีดเวย์อะไรสักอย่างนี่แหละ blah blah blah
Let's see how fast you can really go.
ไม่รู้นะต้องกดตัวไหน บุญรอดถึง อาจจะได้ยินเสียงฝนหน่อยนะเพราะตอนนี้บ้านผมฝนตกอยู่หรอก มาโค้ดต่อไปเลย อันนั้นกินเวลาไปซะเยอะเลยต่อไป สามสิบเอ็ด แล้วก็สิบสามนะ จะสู้กับเฟเกอร์โซนิกแล้วก็แบ็กซัน อาจจะไม่ได้เปิดเพลงไว้นะเอ้ยบอกเลยดีกว่า ถ้าใครได้ยินเสียงฝนก็ขออภัยด้วยนะครับ ตอนแรกที่ผมเล่นเพลงนี้ก็นึกว่าจะเป็นคนดีที่ไหนได้เป็นแค่ ตัวปลอม ต่อไปเหลือโค้ดอะไรอีกล่ะ เดี๋ยวคิดก่อนเหลืออะไร เออโค้ดนี้ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หมดเลยไม่ต้องกดอะไรเราจะสู้กับซังกี้เดอะเกมไม่ใช่ซังกี้เดอะเกมสิซานิกซานิกซานิก เพลงมันถึงรบกวนใช้ได้เลยนะทูเฟส แล้วอะไรอ่ะทูเฟส แล้วก็น่าจะเพลงสุดท้ายแล้ว ถ้าผมขาดเพลงอะไรไปผมก็ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะผมเอ้ยจำได้แล้วลืมเพลงอะไร ต้องออกเกมเข้าใหม่นะเมื่อกี้ ผมเห็นอย่างนี้ใช่ไหมกด ขึ้นลง ซ้ายขวา แล้วก็กด enter เราจะสู้กับ น้องซันกี้แสนน่ารัก ที่อ้วนชิบหายเลย น่าจะอ้วนเพราะกินซีเรียล เฮ้ๆ ฟันเลเวล น้องเขาถือว่าน่ารักอยู่นะ แล้วก็จบไปแล้วนะครับ
Certified hood classic.